เปิดพิกัดคาเฟ่ขนมไทยสุดชิคดูอย่างนี้คือมองไม่ออกเลยนะว่าเป็นขนมไทย
โมเดิร์นเวอร์
วันนี้แวะมากินขนมที่ร้านพฤหัสตั้งอยู่ที่ตลาดเมแฟร์ร้านเขาก็ตกแต่งน่ารักมุมถ่ายรูปเยอะนะถูกใจวัยรุ่นแน่นอน
ถูก
รุ่นเก่าอย่างเจ๊คนนี้ก็ชอบเหมือนกัน <laughs> อันไหนๆเรามาดูเมนูกันหน่อยร้านก็ชื่อพฤหัสนะส่วนเมนูก็เป็นชื่อวันเหมือนกันลอดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไฮไลท์ของร้านนี้ก็เป็นขนมต่างๆซึ่งหลักๆ
คือ ส่วน ให้ ซึ่ง
แล้วจะเป็นขนมไทยฟิวชั่นผสมความเป็นไทยลงไปได้ลงตัวสุดๆได้มาแล้วของหวานกับเครื่องดื่มเขาบอกว่าเป็นน้ำเก๊กฮวยสูตรร้านขายยากินแล้วเหมือนได้ย้อนวันวานเอ๊ะ
ผสม นี่ กิน แบบ
นี่มันรสชาติที่เคยกินตอนเด็กนี่ว่าสดชื่นจัง มาต่อกันที่เมนูที่ชื่อว่าวันเสาร์เป็นขนมปังอบกรอบ
คือ
top ด้วยไอศครีมกะทิราดด้วยสังขยาใบเตยแบบเข้มข้นเข้มข้นและ
ที่
top ด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนอีกที บอกเลยว่าแก้วนี้เด็ดมากห้ามพลาด อร่อยมันตอบโจทย์เอาเรามาดูเมนู signature ประจำเดือนเมษากันบ้างเมนูนี้ชื่อว่ามานะ
เม
น้องคือมะม่วงชีสเค้กหน้าตาน่ารัก รสชาติคือหวานน้อยแล้วก็หอมละมุนมะม่วงเบาๆ อร่อยรับประทานง่ายมากๆ เมนูต่อไปชื่อว่ามานีเขาเป็นมะม่วง shortcake ใส่มะม่วงมาให้แบบ 2 ชั้นเลยส่วนเนื้อเค้กก็คือหนานุ่มนะเนื้อมะม่วงก็หอมหอมเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้จริงๆมันกินเข้าไปแล้วมันสดชื่นอ่ะมัน
ส่วน เนื้อ เหมาะ คือ มัน
made my day มันหอมละมุนไปหมดเลย
งาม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 
ใครอยากตามมากินขนมอร่อยๆก็ตามมากันได้ที่ร้านพฤหัสตั้งอยู่ในตลาดเมแฟร์เปิดตั้งแต่เที่ยงตรงไปจนถึง4 ทุ่มทุกวันจันทร์มาลองกันล่ะ
ที่ ตั้ง เปิด ปิด อย่าลืม